ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ ตรงไปตรงมา ตรงจุด เจาะลึกชัดเจน สถานการณ์ตรงประเด็น
ทั้งหกครั้งที่ผ่านมา มีผู้เข้าชมกว่า สอง ล้านคน สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้มหาศาลถึงกว่า สองพัน ล้านบาท นับว่าช่วยกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศได้อย่างมีนัยสำคัญ ประการที่สาม เราได้เห็นการทำงานร่วมกันของภาคเอกชนและภาครัฐ เพื่อช่วยกันขับเคลื่อนให้เกิดการสร้างมูลค่าให้แก่สินค้าและการบริการ ด้วยการประยุกต์ใช้ความคิดสร้างสรรค์ที่ช่วยต่อยอดสินทรัพย์ทางวัฒนธรรม อันจะเกิดอีกหนึ่งปัจจัยที่ส่งเสริมศักยภาพด้านการแข่งขันของธุรกิจไทยในระดับสากล ประการสุดท้าย เราได้เห็นการสร้างสีสันและความเคลื่อนไหวใหม่ๆให้กับกรุงเทพที่นำเสนอความสำคัญของการออกแบบและงานสร้างสรรค์ ซึ่งจะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยว ซึ่งช่วยเชื่อมโยงวัฒนธรรมในแต่ละย่านนับเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศไทยในภาพรวมอีกด้วย
กันนะคะ ร่วมกันผลักดันให้ความคิดสร้างสรรค์ของคนไทยไปสู่เวทีโลกค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ ดิฉันต้องขอขอบคุณภาครัฐ ภาคเอกชน ชุมชน นักสร้างสรรค์ สถาบันการศึกษา องค์กรระหว่างประเทศ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านในวันนี้ที่มาร่วมกันทำร่วมกันลงมือ ร่วมกันทุ่มเท จนเกิดเป็นงานดีๆ อย่างนี้ขึ้นมาค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็เมื่อกี้เห็นหลายหลายผลงานนะคะ ที่น่าประทับใจแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆ คนไทยเรามีความสามารถอีกเยอะมากๆนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าถ้าเราเอ่อเรื่องของ ซอฟต์พาวเวอร์ เราเราผลักดันไปข้างหน้าเนี่ยได้มีการ reskill คนอิงเชื่อว่าศักยภาพยังอยู่ในตัวคนอีกหลายคนที่เรายังยังไม่ได้เฟ้นเจอนะคะ ถ้าเจอแล้วได้ reskill แล้วเนี่ยก็มีโอกาสเพิ่มขึ้นอีกเยอะแยะสำหรับประเทศแน่นอนค่ะ จริงๆ ไม่อยากถาม ซอฟต์พาวเวอร์ ใช่ไหม <laughs> โอเค มีอะไรอีกไหมคะอ่ะหัวอัปเดตไหมการส่งจากสงกรานต์
ครับ
ค่ะ
การจัดสงกรานต์ณวันนี้เนี่ยเรื่องรูปแบบต่างๆเนี่ยเรียบร้อยน่าจะสรุปได้แล้วนะครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการเสนอของงบประมาณซึ่งได้มีการนำเสนอสู่กรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แล้วแต่ว่าอยู่ในขั้นตอนกับคุยสำนักงบประมาณนะครับซึ่งได้เห็นแน่นอนครับเราจะเริ่มต้นมีการประชาสัมพันธ์ตั้งแต่เดี๋ยวเดือนหน้าเป็นต้นไปเนี่ยจะเริ่มประชาสัมพันธ์แล้วครับ
ตอนนี้เราก็เริ่มประชาสัมพันธ์แบบว่าตามตามเวทีซอฟต์พาวเวอร์ไปก่อนนะคะ ว่าเราว่าเรามีมีแผนแผนการแผน roadmap เนี่ยที่จะทำในสงกรานต์อีก แต่เรื่องงบประมาณก็เดี๋ยวรออยู่ค่ะโอ้
ตอนนั้นที่เสนอขอไว้ในที่ประชุมคือ สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านนะครับซึ่งรวบรวมทุกอย่างทั้งหมดนะครับทั้งในส่วนของการจัดงานในกรุงเทพแล้วก็มีการร่วมจากต่างจังหวัดด้วยแล้วก็การประชาสัมพันธ์ในระดับโลกด้วยครับ เหมือนเดิมครับอาจจะมากกว่านั้นด้วยเพราะว่าตอนนี้คิดว่าความตื่นตัวของนักท่องเที่ยวในต่างประเทศที่จะมาประเทศไทยเนี่ยเราเห็นชัดเจนว่า ยี่สิบ กว่าวันนี้เติบโตขึ้นมากนะครับงั้นเดือนเมษายนน่าจะเติบโตขึ้นอีกครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
แพทองธาร เปิดงานเทศกาลงานออกแบบกรุงเทพ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Bangkok Design Week สองพันยี่สิบสี่ ดันย่านกรุงเทพสร้างแรงบันดาลใจและเป็นวัตถุดิบงานสร้างสรรค์อื่นมหาศาลเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนางสาวแพทองธารชินวัตร รองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์แห่งชาติร่วมเปิดงานเทศกาลงานออกแบบกรุงเทพ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Bangkok Design Week สองพันยี่สิบสี่ พร้อมด้วยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นางพวงเพชรชุลละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายชัชชาติ สิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครผู้บริหารสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์องค์กรภาครัฐและเอกชนและเครือข่ายนักสร้างสรรค์ทั้งไทยและต่างประเทศณสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์องค์การมหาชนอาคารไปรษณีย์กลางบางรักโดยนางสาวแพทองธารกล่าวถึงธีมงานปีนี้ในชื่อ Livable Tech คนยิ่งทำเมืองยิ่งดีว่าเป็นแนวความคิดที่ทำให้มองเห็นว่าความคิดสร้างสรรค์และการออกแบบล้วนเกี่ยวข้องกับเมืองเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของผู้คนและอยู่ในชีวิตประจำวันของเราซึ่งความคิดสร้างสรรค์โดยเฉพาะการออกแบบ จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการสร้างซอฟต์พาวเวอร์นอกจากนี้กรุงเทพเป็นพื้นที่ของความหลากหลายมีหลายเชื้อชาติหลากวัฒนธรรมในทุกย่านต่างมีประวัติศาสตร์ของตัวเองที่เป็นเอกลักษณ์ซึ่งสิ่งนี้เป็นเสน่ห์สำคัญของกรุงเทพในหนึ่งเมืองมีหลายบรรยากาศที่ล้วนสร้างความรู้สึกและประสบการณ์ที่แตกต่างกันไปต้นทุนทางวัฒนธรรมที่ดีต้องพัฒนาด้วยพลังสร้างสรรค์เทศกาลงานออกแบบกรุงเทพได้ชวนหลายภาคส่วนทั้งกลุ่มเครือข่ายของนักสร้างสรรค์ภาครัฐและเอกชนมาร่วมกันพัฒนาย่านในกรุงเทพแปรอัตลักษณ์ออกมาเป็นผลงานจัดแสดงในหลายพื้นที่และยังมีการร่วมมือกันระหว่างนักสร้างสรรค์ และกรุงเทพมหานครในการพัฒนาเมืองบนฐานความรู้ด้านสถาปัตยกรรมและผังเมืองเพื่อนำการออกแบบมาประยุกต์ใช้จริงในงานนี้ด้วยนางสาวแพทองธารย้ำว่าเทศกาลและงานออกแบบกรุงเทพเป็นแหล่งรวมแนวคิดเป็นพื้นที่ของความคิดสร้างสรรค์เป็นพื้นที่ของแรงบันดาลใจใหม่ๆเป็นวัตถุดิบให้พี่น้องประชาชนให้ภาครัฐและเอกชนได้นำไปส่งเสริมพัฒนาและต่อยอดจนออกมาเป็นงานสร้างสรรค์อื่นๆได้อีกมากมายมหาศาลถือเป็นจุดเริ่มต้นที่สร้างแรงบันดาลใจให้สุดยอดนักออกไทยหรือศิลปินไทยที่จะเกิดขึ้นในอนาคตทั้งนี้นายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนางสาวแพทองธารยังได้เยี่ยมชมนิทรรศการที่จัดขึ้นที่อาคารซึ่งเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้และแหล่งค้นคว้าข้อมูลด้านการออกแบบและความคิดสร้างสรรค์สำหรับนักออกแบบนักศึกษาผู้ประกอบการและประชาชนทั่วไปรวมถึงช่วยเพิ่มขีดความสามารถของนักออกแบบไทยให้สามารถแข่งขันในตลาดโลกได้โดยนิทรรศการที่จัดขึ้นมีทั้งการนำเสนอฐานข้อมูลวัสดุและการออกแบบบทความหนังสือและนิทรรศการออนไลน์ขอบคุณข่าวจากพรรคเพื่อไทยอหญิงเดลิมเรอร์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้รายงานสื่อออนไลน์เว็บไซต์ปลาย ด้ามขวานชายแดนใต้